ได้หยังมาให้กิน โอ้ ได้อีหยัง
แล้วยายเข้ามา
อาหารหมาบ่
ได้น้ำแข็ง
โอ้ได้อาหารแข็งกับ ข้าวกล่อง ข้าวกล่องเพิ่นสิไป อ้อมหอยบ่
จ้า ไปอ้อมบักหอย
ไปส่งนี่มาเดี๋ยวมาส่งหัวเขาตาหน่อยก่อนพี่น้อง นี่ เดี๋ยวบรรยากาศ ลูกค้ามาซื้อแล้ว สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวกับตาหน่อยแต่แค่ว่าย่างขาพี่น้องเพิ่นกับบ่ทันกินข้าวเช้าคือกันเนี่ย เพิ่นสิไปอ้อมหมองไว้ ซื้อข้าวให้ผัวก่อน เห็นบ่ บ่เห็นอีก
แกงบักทั่วเด้อค่ะ
เนี่ย กะเพรา เพิ่นก็มีภารกิจเพิ่นคือกัน แฮงบ่สบายพี่น้อง บ่แม่นบ่สบายดอก
บ่มีเสียงซื่อๆ
เสียงบ่มี เสียงแหบสนี่แหม แหบสนี่
บ่แหบซื่อนี่แหบอีหลี แซ่บบ่ล่ะเฒ่า
วันนี้มาช่วยผัวขายของครับ เอาขาย ผัวจะกินข้าว
กินเลย
โอนจ่ายเลย เมื่อกี้เพิ่นโอนจ่ายบ่แม่
เออเดี๋ยวเอาให้
<laughs> ต้องช่วงนิดนึงหรอก
ช่วงดีดี
เพราะว่าเนี่ยมื้อแลงต้องเช็คยอดแหมเดี๋ยวเงินขาด
เงินขาดสูตรค่อยอีกติ
เงินขาด หายไปไสเหรอ เพราะว่ามันคำนวณมันฮู้แล้ว ฮู้หมดเลยว่า มื้อหนึ่งได้จักบาทขายหมดได้จักบาท หัก ลางเทื่อก็แถม เพิ่นเฮ็ดส่วนต่างมาแล้วแหม มีที่มาที่ไป เพิ่นบ่ได้ขายมั่วๆเด้แพ้ว่า
ตาหน่อยต้องส่งยอด
ต้องส่งยอด หายไปจักอัน หายก็บ่เกินห้าอันหกอันดอกพี่น้อง
หายไปไส
เพราะว่าบางเทื่อ บายเจ้าที่หนึ่ง แล้วก็บางเทื่อก็แถมเขาเจ้านำ มันก็เนาะ ข้อยก็จักสิกินหยัง กินง่ายๆ ว่าอยากกินอ่อม ถ้ากินอ่อมหอยกับลาว มันก็สิโดนโพดแหม
โอ้ย มันสั่นได้ต่อยคนอยู่
พู้นแล้ว 10 โมงลาวยังบ่ได้กินอยู่ ลาวเตรียมของเตรียมหยังลาว ตัวสิเฮ็ดแล้วเที่ยงข้อยสิได้กินข้าวบ่ แล่นไปเอาปลาอีกเด้อบัดนี้ แม่ เจ้ามาเฝ้าร้านข้อยเด้อ ฮะ
บ่เฝ้า
แต่ว่าบ่เฝ้า เพราะว่าลูกค้าบ่ติดแพรวาแหม
เฝ้าบ่ได้ กลับมาขายบ่ได้ เทศนาอีก
มันต้องคึกคักตัวแม่ เฮ็ดให้มันยุ่งๆ แหม เจ้าเฮ็ดเงียบๆ บ่ได้เด้ ก็คือเงียบเหงาบ่
บ่ได้ขายเด้อติ
เห็นบ่ ข้อยเปิดเพลงดังๆ
ยายหนวกหูซะ
ยาย
ยายบ่ได้ยิน
เฮ็ดให้มันคือโคมไว้ คือยังขายดีอะ คือยังขายบ่ทันน่ะแม่ เฮ็ด โอ้ มันคือขายดีแต่ว่าย่างก็บ่ทันมา แม่นบ่ล่ะ คือเป็นจั่งซี้เนาะมัน มา
เป็นหยัง อิ่มบ่
นี่อยากเข้าห้องน้ำเนาะมัน
ไปเข้าที่หลัง
เนี่ยบ่ได้กินข้าวง่ายเลย หิวบ่
บ่ สิไปกินแจ่วอ่อมบักหอยนี่ยัง
เอาคีม เอาคีมบีบเอา บีบ บ่ต้อง
บ่ตัดดอก อ่อมโลด
เอา ตอนมันสิแกะได้
จิ้มกินเอา
เจ้
หิว
เอาไว้กิน เอาไว้กินอีกเทื่อนึง กินบ่หมดพี่น้อง ปวดท้อง ไปเข้าห้องน้ำก่อน ซดน้ำแกงก่อน ไส้นี่แข็งอยู่แม่
ฮะ
ไส้นี่แข็งอยู่ ย่างบ่ค่อย ย่างบ่ค่อยทะลัก
มันตัดเป็นว้าว้าว้าให้ซ้ำยับพอดีเลย
ขนาดข่อยบ่ได้ผึ่งเด้
เจ้
ข่อยย่างบ่มีทะลักเลย ย่างไฟอ่อนๆ แล้ว
เจ้าคือปิดนี่ไว้
ข่อยย่านถ่านเด่นลง มื้อนี้เขาเจ้าประชุมบ่ ก็เห็นเขาเจ้าไป พวกผู้ใหญ่บ้านพวกรอง
อ่ะ เนี่ย
ไปพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำก่อน ยังมาเฝ้าร้านครับ ไปก่อน สวัสดีครับ